ล่าสุดอย่าเพิ่งน้อยใจกันไป เปิด 4 กลุ่มตกหล่นคลังเตรียมจ่ายเงินรอบสุดท้าย ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อวันที่ 4 มิถุนายน ได้มีการประชุมคณะกรรมการกำกับดูแลด้านผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด-19 หรือคณะกรรมการปลัด10กระทรวง เพื่อพิจารณาเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบเพิ่มเติม โดยมีนายประสงค์พูนธเนศ ปลัดกระทรวงการคลังในฐานะประธานคณะกรรมการประชุม โดยประเด็นสำคัญของการประชุมคือ การพิจารณาจ่ายเงินกลุ่มตกหล่นเพิ่มเติมในรอบสุดท้าย ที่พบว่ามีจำนวนเกือบ 9 ล้านคน แบ่งเป็น 4 กลุ่มประกอบด้วย กลุ่มแรก บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 1.2 ล้านคน กลุ่มที่ 2 ผู้ที่ลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันไม่สำเร็จ จำนวน 300,000 คน กลุ่มที่ 3 ผู้ตกงานที่ยังจ่ายเงินประกันสังคมไม่ครบ 6 เดือน จำนวน 66,000 คน กลุ่มที่ 4 กลุ่มเปราะบาง ทั้งผู้สูงอายุ ผู้พิการและเด็กแรกเกิด จำนวน 6.9 ถึง 7 ล้านคน ซึ่งทั้ง 4 กลุ่มนี้จะต้องทำเรื่องเข้าที่ประชุมคณะกรรมการกลั่นกรองในสัปดาห์หน้า ก่อนจะนำเสนอต่อที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.ใหม่อีกครั้งในสัปดาห์ถัดไป นายประสงค์พูนธเนศ ปลัดกระทรวงการคลังเน้นย้ำว่ารัฐจะเก็บตกผู้คนที่เดือดร้อนให้ครบทุกกลุ่ม ซึ่งแนวทางที่ออกมาคือจ่ายเงินแต่ยังไม่สามารถระบุจำนวนเงินได้ เพราะขึ้นอยู่กับคณะกรรมการกลั่นกรองเป็นผู้พิจารณาเบื้องต้น มีรายงานว่าอาจจะเป็นตัวเลข 1,000 ถึง 5,000 บาท เป็นระยะเวลา 3 เดือน เนื่องจากมาตรการล็อกดาวน์เริ่มผ่อนคลายแล้ว ทั้งนี้กรณีที่มีเงินงบประมาณเพียงพอก็จะสามารถจ่ายได้ทันทีในเดือนมิถุนายนนี้ ซึ่งจะจ่ายทันทีได้ 2 เดือน และจ่ายเดือนกรกฎาคมอีก 1 เดือน แต่หากเงินไม่พอ ก็จะต้องทำเรื่องกู้เงินมาจ่ายเพิ่มเติม ล่าสุด กลุ่มล่าสุดต่อไปนี้เตรียมรับเงินภายในสิ้นเดือนมิถุนายนนี้ สำหรับผู้ที่ได้รับผลกระทบ กระทรวงการคลังเร่งรวบรวมข้อมูลผู้ที่ได้รับผลกระทบที่ยังตกหล่นไม่ได้รับความช่วยเหลืออีก 9 ล้านคน คาดว่าจะได้รับเงินช่วยเหลือ 2 เดือนล่าสุด นายประสงค์พูนธเนศ ปลัดกระทรวงการคลังในฐานะ ประธานคณะกรรมการช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด-19 ได้เปิดเผยว่า ขณะนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกำลังเร่งสรุปตัวเลขผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด-19 กลุ่มที่ยังตกหล่นอยู่ประมาณ 9 ล้านคน ประกอบด้วย 4 กลุ่มได้แก่ กลุ่มผู้ถือบัตรคนจนที่ผ่านการตรวจสอบความซ้ำซ้อนสิทธิ์ 1.2 ล้านคน กลุ่มผู้ลงทะเบียนรับเงินช่วยเหลือเราไม่ทิ้งกันไม่สำเร็จและผ่านการตรวจสอบความซ้ำซ้อนแล้ว 300,000 คน กลุ่มเปราะบางที่ผ่านการตรวจสอบสิทธิซ้ำซ้อนแล้วประมาณ 7 ล้านคน และกลุ่มประกันสังคมอีก 66,000 คนที่ตกงานแต่ยังจ่ายประกันสังคมยังไม่ครบ 6 เดือน จึงไม่ได้รับการช่วยเหลือตามสิทธิประกันสังคม โดยจะนำเรื่องนี้เสนอต่อคณะกรรมการกลั่นกรอง การใช้เงินกู้ตามพรก.กู้เงิน 1 ล้านล้านบาทในสัปดาห์หน้า จากนั้นจะเข้าสู่การพิจารณาของคณะรัฐมนตรีต่อไป หากครม.อนุมัติ จะสามารถจ่ายเงินเยียวยาได้ภายในสิ้นเดือนมิถุนายนนี้ ส่วนจะได้รับความช่วยเหลือแบบจำนวนเงินเท่าใดนั้นต้องรอความชัดเจนอีกครั้งหนึ่ง ล่าสุดการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจ่อค้อหมื่นล้านแจก 2,000 ให้ไปเที่ยว เรียกได้ว่าในโซเชียลกำลังมีกระแสฮือฮาเริ่มพูดถึงเป็นวงกว้าง หลังนายยุทธศักดิ์ สุภสรผู้ว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท.ได้เปิดเผยว่า วันที่ 4 มิถุนายน ททท.จะหารือกับกระทรวงการคลัง เพื่อหาข้อสรุปเกี่ยวกับมาตรการกระตุ้นการท่องเที่ยวภายในประเทศ เพื่อช่วยเหลืออุตสาหกรรม โรงแรมและที่พัก ให้สามารถพยุงการจ้างงานที่อุตสาหกรรมโรงแรม และที่พักมีการจ้างงาน โดยคาดว่าจะใช้เงินประมาณ 10,500 ถึง 14,500 ล้านบาท เพื่อกระตุ้นให้เกิดการท่องเที่ยวในช่วง 4 เดือนกรกฎาคมถึงตุลาคมปี 63 หลังจากได้ข้อสรุปแล้วจะหารือคณะกรรมการกลั่นกรอง การใช้เงินกู้และเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.ในวันที่ 9 มิถุนายนนี้ โดยเบื้องต้นจะผลักดันเงินเข้าสู่ระบบผ่าน 2 แพ็กเกจดังนี้คือ 1 แพ็กเกจเที่ยวปันสุข เป็นบัตรกำนัลดิจิตอลสำหรับการท่องเที่ยวภายในประเทศ ต้องเป็นการเดินทางข้ามจังหวัดสำหรับประชาชนทั่วไปที่มีอายุตั้งแต่ 18 ปีขึ้นไปจำนวน 4 ล้านคน โดยเปิดลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิ์ซื้อบัตรกำนัลหรือ voucher สำหรับเป็นค่าห้องพัก และเมื่อประชาชนนำบัตรกำนัลดังกล่าวไปเช็คอินที่ห้องพัก รัฐจะโอนเงินคืนให้กับประชาชน ผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ เพื่อใช้จ่ายในโรงแรมเช่น ห้องพัก ห้องอาหารสปา และร้านขายสินค้าที่ระลึกต่อไป กลุ่มนี้อาจจะใช้เงินประมาณ 8,000 ถึง 12,000 ล้านบาท 2 แพ็กเกจกำลังใจ เพื่อตอบแทนบุคลากรที่ปฏิบัติงานแนวหน้า ในการรับมือกับสถานการณ์โควิด เช่นอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรืออสม.และเจ้าหน้าที่โรงพยาบาล ส่งเสริมสุขภาพตำบลหรือรพสต.จำนวน 1,200,000 คน โดยสนับสนุนงบประมาณสำหรับการศึกษาดูงาน 3 วัน 2 คืน โดยผ่านบริษัทนำเที่ยวในประเทศ ซึ่งแพ็กเกจนี้รัฐจะจ่ายให้กลุ่มอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน อสม.และเจ้าหน้าที่โรงพยาบาล ส่งเสริมสุขภาพตำบลหรือรพสต.เที่ยวฟรี พักฟรีในโรงแรมและที่พักที่จดทะเบียนถูกต้อง อัตรา 2,000 บาทต่อราย ล่าสุดบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ลุ้นกัน วันนี้เยียวยา 1,000 บาท 3 เดือน เมื่อวันที่ 4 มิถุนายน กระทรวงการคลังมีวาระประชุมคณะกรรมการเยียวยา ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด-19 หรือประชุมปลัด 10 กระทรวงที่มีนายประสงค์พูนธเนศ ปลัดกระทรวงการคลัง เป็นประธาน จะมีการพิจารณามาตรการจ่ายเงินเพิ่มเติมให้ ผู้ถือบัตรคนจน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ที่ยังตกหล่น ไม่ได้รับการช่วยเหลือใดๆ คนละ 1,000 บาท เป็นเวลา 3 เดือน รวม 3,000 บาท เพื่อดูแลคนไทยทุกกลุ่ม ให้ได้รับการช่วยเหลืออย่างเท่าเทียมกัน อย่างไรก็ตามจากการประเมินพบว่ามีผู้ถือบัตรคนจน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จะได้รับความช่วยเหลือครั้งนี้ไม่ถึง 2 ล้านราย จากผู้ที่ยังไม่ได้รับสิทธิ์ใดๆ 2.4 ล้านราย แต่ในที่ประชุมจะพิจารณาตัวเลขดังกล่าวอีกครั้ง ก่อนเสนอให้คณะกรรมการกลั่นกรองโครงการการใช้เงินพรก.กู้เงิน 1 ล้านล้านบาท และครม.เห็นชอบต่อไป นอกจากนี้ในการประชุมจะมีการพิจารณามาตรการช่วยเหลือ ผู้ลงทะเบียนในโครงการเราไม่ทิ้งกันไม่สำเร็จจำนวน 1.7 ล้านคน ซึ่งจะมีคุณสมบัติของแต่ละรายว่าตรงตามเกณฑ์หรือไม่ หากผ่านเกณฑ์และไม่เคยได้รับมาตรการช่วยเหลือใดมาก่อน ก็มีสิทธิ์รับเงิน 5,000 บาทเป็นเวลา 3 เดือน แต่ถ้าไม่ผ่านเกณฑ์ ก็จะเสนอให้ใช้มาตรการอื่นช่วยเหลือต่อไป ส่วนกลุ่มนักศึกษาหรือเยาวชนที่มีอายุไม่ถึง 18 ปี ยังไม่มีมาตรการช่วยเหลือในขณะนี้เพราะอยู่ในการดูแลของผู้ปกครองอยู่แล้ว ล่าสุด www เราไม่ทิ้งกัน .com รอบที่ 2 ลุ้นหารือ 4 มิถุนายน เพื่อแจกเงินกลุ่มตกหล่นคนถือบัตรคนจน เมื่อวันที่ 3 มิถุนายน ปี 2563 จากกรณีที่กระทรวงการคลังได้เปิดให้มีการลงทะเบียนในโครงการเราไม่ทิ้งกัน เพื่อขอรับเงินเยียวยาโควิด -19 จำนวน 5,000 บาท เป็นระยะเวลา 3 เดือน อย่างไรก็ตามในกลุ่มนี้ยังมีกลุ่มคนที่ตกหล่นอีก 1.7 ล้านคนที่ลงทะเบียนไม่สำเร็จ ทางนี้ทางคณะกรรมการเยียวยาจะนำเรื่องนี้เข้าสู่ที่ประชุมอีกครั้ง ในวันที่ 4 มิถุนายนนี้เพื่อหารือว่า ผู้ที่ไม่ผ่านเกณฑ์มีเท่าไหร่ และได้รับการเยียวยาจากมาตรการอื่นๆ หรือไม่เช่น เป็นหัวหน้าเกษตรกรที่ได้รับเงินจากโครงการเยียวยาเกษตรกร มีชื่อในประกันสังคมไหม เป็นกลุ่มข้าราชการหรือกลุ่มเปราะบางหรือไม่ หากคนกลุ่มนี้ไม่ได้รับการเยียวยาจากโครงการต่างๆที่ว่ามาข้างต้น ก็อาจจะได้รับเงินเราไม่ทิ้งกัน 5,000 บาท 3 เดือน นอกจากนี้จะมีการเสนอแนวทางเพื่อเยียวยากลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกว่า 2.4 ล้านคน ที่ไม่ได้รับการเยียวยาจากมาตรการช่วยเหลือต่างๆของรัฐ แต่ต้องย้ำว่าคนทั้งสองกลุ่มนี้จะต้องไม่ไปซ้ำกับกลุ่มเยียวยาเกษตรกรข้าราชการและอยู่ในประกันสังคม ล่าสุดชงแจกเงินผู้ถือบัตรคนจนคนละ 3,000 บาท มีเข้าข่ายถึง 2 ล้านคน เมื่อวันที่ 3 มิถุนายน ผู้สื่อข่าวรายงานว่าในวันที่ 4 มิถุนายน ที่ประชุมคณะกรรมการเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบโควิด -19 ซึ่งมีปลัด 10 กระทรวงเข้าร่วมและนายประสงค์พูนธเนศ ปลัดกระทรวงการคลัง เป็นประธานจะพิจารณามาตรการจ่ายเงินเพิ่มเติมให้ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน ที่ยังตกหล่นไม่ได้รับการช่วยเหลือใดๆ คนละ 1,000 บาท เป็นเวลา 3 เดือนรวม 3,000 บาทเพื่อดูแลคนไทยทุกกลุ่มให้ได้รับการช่วยเหลือจากโควิดอย่างเท่าเทียมกัน ซึ่งการจ่ายเงินรอบนี้จะเป็นเงินที่จ่ายเพิ่มเติมจากสวัสดิการที่ได้รับประจำเดือนเช่น ค่าครองชีพ 200-300 บาท ค่ารถเมล์ 500 บาท ค่ารถทัวร์ 500 บาท เบื้องต้นประเมินว่ามีผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่เข้าข่ายได้รับการเยียวยาถึง 2.4 ล้านคน แต่หลังจากตัดยอดการช่วยเหลือกลุ่มเกษตรกรและกลุ่มเปราะบางไปแล้ว น่าจะมีผู้เข้าข่ายได้รับการช่วยเหลือไม่ถึง 2 ล้านคน แต่เรื่องนี้ต้องให้ที่ประชุมเห็นชอบก่อน และรอเสนอให้คณะกรรมการกลั่นกรองโครงการการใช้เงินพรก.กู้เงิน และครม.เห็นชอบต่อไป โดยจะนำเงินจากพรก.กู้เงิน 1 ล้านล้านบาทมาใช้ นอกจากนี้ในการประชุมจะพิจารณามาตรการช่วยเหลือผู้ลงทะเบียนโครงการเราไม่ทิ้งกัน ไม่สำเร็จอีก 1.7 ล้านคน ซึ่งจะพิจารณาลงรายละเอียดว่า แต่ละคนเป็นคุณสมบัติตรงตามเกณฑ์หรือไม่ หากผ่านเกณฑ์และไม่เคยได้รับมาตรการช่วยเหลือใดมาก่อน ก็มีสิทธิ์รับเงิน 5,000 บาท เป็นเวลา 3 เดือน แต่ถ้าไม่ผ่านเกณฑ์ จะเสนอให้ใช้มาตรการอื่นช่วยเหลือต่อไป ส่วนกลุ่มนักศึกษาหรือเยาวชนที่มีอายุไม่ถึง 18 ปี ยังไม่มีมาตรการช่วยเหลือในตอนนี้ เพราะอยู่ในการดูแลของผู้ปกครองอยู่แล้ว นายกรัฐมนตรีย้ำว่าขอให้ช่วยดูแลคนไทยที่ได้รับผลกระทบจากโควิดทุกกลุ่มอย่างทั่วถึง ซึ่งที่ผ่านมารัฐบาลก็ได้ช่วยเหลือไปแล้วทั้งกลุ่มอาชีพอิสระ 15.1 ล้านคน เกษตรกร 7-8 ล้านคน กลุ่มเปราะบางอีก 13 ล้านคน และถัดจากนี้ก็จะช่วยเหลือผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ กลุ่มลงทะเบียนไม่สำเร็จ รวมถึงอาจจะมีกลุ่มชายขอบสังคมเพิ่มด้วย แต่การช่วยเหลือจะต้องไม่ซ้ำซ้อนกันหากใครถือบัตรคนจนแล้วได้รับเงิน 5,000 บาท โครงการเราไม่ทิ้งกันหรือเงินเยียวยาเกษตรกรไปแล้ว ก็ไม่มีสิทธิ์รับเงิน 1,000 บาท 3 เดือนอีก